เฮ้ยอย่าร้องเพลงดิมันเข้าคลิป อัดคลิปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตรงที่พี่วิ่งมานะมันมี
ก็ลองไปคลิปยัง
กุ้ม
เฮ้ยหมอบ
ใจจริงๆที่ผู้หญิงหญิงก็มีสน
เฮ้ยหมอบ
เรา มันคนจน
โอ้โอ้โอ้อย่ายิงโอ้มาม่ายิง
ไม่เกรงใจกูเลย
ใครยิงกูก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ยต้องยิงเลยแล้วเฮ้ยช่วยกูก่อนกูจะตายแล้วเนี่ย
จะได้ไม่หลับไง
กูถูก
ตัดไม่รู้จักเต้น
ใครโหดได้อย่างกูอะเปลี่ยนของตรงกลางถนนอะ
โอ้โห
เขาหน้ากูมีคนด้วยได้ข่าว
เออช่วยกูก่อนดิเฮ้ยกูโดนไล่ยิงอยู่เนี่ย
ไม่ออกเลยดิพวกมึงอะไอ้เหี้ย
สองด้านพี่สองด้านสองด้านสองด้าน
อ้าวพี่ตายเหรอ
ยังมีหัวกูปะเนี่ย ทั้งคนทั้งตะไหนยิงเต็มหัวกูโอ้ยกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
ผมโหดรอไม่ได้
แตกหนึ่ง หลับไป
เก็บของดิพี่
โอ้ยแป๊บนึงโอ้ยนึกในใจกูตายไปแล้วเนี่ย
เก็บยัง
ยัง
ชั่วโมงกว่าแล้วมันคุยกันมาเนี่ย
ไหนกลไฟอ่ะ
ก็มันเก็บแล้วดิ้นหนีไปแล้ว
ก็นี่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
กลไฟ
โอ้โหแตกต่อหน้าตาเลย
เนี่ยกลไฟเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งกลไฟเถอะมึงเห็นไหมเพื่อนมันแตกต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ไฟเนี่ย AW น่ะ
ขอเวลาสักครู่เก็บของอยู่
ถามว่าพี่
สเต็ปโหดมาแล้วเฮ้ยเห็นคน โหตากูแม่ง ตาวิเศษเห็นนะ
ตาเก็บกลไฟเขาเหรอ
เอาไง
ผมไม่รู้ยังไงอะ
ของไฟกูอยู่ไหน
อยู่นี่ ขอบอก
เฮ้ยแล้วของกูไม่แตก
อะไรมีอะไรบ้าง
ก็มันมี กลไฟแล้วก็ AW ไฟไง
เอางั้นเอากลไปพี่เอาเอดับมา
ครับ
จะไปแก๊ส
แต่ประเด็นหลักคือต้องการแม็กจุด38กูเจอแล้ว
จะไปแก๊ส
โอ้โห3แม็กได้อยู่ ใครมาวะเฮ้ยใครเอากล้องของพันใจมาพี่มี6 อันเนี่ย
ผมค่าสร้างกูไหน
โอ้พี่ผมก็มี
กูเจอละ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไม่บอกกูว่าไอ้ดับกูไม่ได้ใส่แม็ก
ถ้าผมไม่กดยิงที่แตกวะ
อะ กูก็จะทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูเจอคนอย่าเพิ่งเก็บของกันเลยพวกมึงอะ
ตรงไหน
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเมาส์ไม่ทำงาน
<laughs> หมอไม่ทำงาน ค่อนข้าง จะรุนแรงฮะ
โอเคได้แล้วเปลี่ยน
ขายแม่งเก็บพื้นที่
โอ้ย
สองตัว
มึงยิงกับเขาไหนวะ
มีปากไอ้ก๊อฟหรือเปล่า
ไม่เขาไหนอยู่ข้างล่างเรา
มึงยิงกับตรงไหนนะบอล
เนี่ย
ข้างล่างเราเนี่ย
เนี่ย
นี่ตรงกูจี้มึงเห็นจับจิ๋มไหมเนี่ย
เราไปเก็บเลือดเลย เห็นแล้วผมยิงตัวมันอยู่
พอจะเห็นละ
โอ้
ไอตัวที่มันยิงพี่ตายอ่ะโหด
โหจริงนี่เฮีย ดูกูนะ
โอ้ยไม่ตายเต็มหัว
หลายครั้งจัด
แตก
เดี๋ยวอีกตัวนึง
ไอ้เหี้ย
ยาก็มีสามแม่งใครชูดยากู
เฮ้ยน่ากลัวมันออกไปข้างนอกแล้วน่ะช่วยดิ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
แตกสอง
เหี้ยกูงงอย่างเดียวคือกูยิงตัวหัวมันไม่ตาย
กุมใจจริงๆจีบผู้หญิงก็ไม่สน
โว้ยใครมีดีเอ็กมั่งแม่งโดนชูดดีเอ็กโว้ย
เฮ้ยแกนดังนี่ว่ะ
เอาเปล่า
แกนดังเนี่ย
ดีเอ็กพี่มีอยู่200
อยู่ไหนอยู่ไหน
150ยืนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยช่วยไม่ได้วะเดี๋ยว
แกนดังเนี่ย
เอามาเยอะแยะเลย
แตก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 
เฮ้ยเอา
เพราะในคลังพี่มียาดีเอ็กน้อยมากเลยมีอยู่13,000
ขยันกดนี่หว่ามี13,000เลยขยันกด
ไม่พี่ใช้โปรกดได้ไง
โปรแกรมช่วยกดอะ
โอเค
ดูดีเลย
มันดูไม่น่าเกลียดไงใช้โปรแกรมกด
ผมไม่เคยใช้เลย
ผมไม่เคยใช้เลยแต่เคยใช้แค่ซื้อไฟมาขว้างเล่นอะ จำได้ไหม
อุ้ยอุ้ยตายสิเว้ย
มันมีความสุขมายิงปืนขึ้นฟ้าน่ะ
พี่มีปืนมีแม็ก80ว่ะไปโยนตัวที่เซฟก่อนนะ
บอล ช่วยดูยศกูให้หน่อยว่ากูยศอะไร
แม็กอะไร
โอเค
เมื่อกี้กูยิงยศอะไรสองตัว แต่ไม่ผิดอะ
ต้าโดนกูนะต้านะตรงเนี้ย
เยี่ยม ขอให้เป็นอย่างนั้น คนอยู่ไหนเกิดอะ
เป็นเหี้ย
เกิดอยู่ไหน เกิดอยู่ไหน
เปิดมึงเหรอ
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูโดนยิงจากไหนวะ
มีไหม
กูเจอ
ไอสัตว์กูถามเกิดอยู่ไหนเกิดอยู่นี่เลยเนี่ยยืนนิ่งเลยเนี่ย
บอล